ไม่น่าเชื่อว่าบรรยากาศดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นที่เขื่อน เห็นครั้งแรกหลายคนคงเข้าใจว่าเป็นลำธารอยู่ในป่า แต่ภาพนี้คือเขื่อนพระราม 6 เขื่อนที่ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมได้อย่างใกล้ชิด และอยู่กับคนไทยมาแล้วถึง 99 ปี ถ้าได้เห็นกับตาจะรู้ว่าเขื่อนนี้แข็งแรงมาก อายุเกือบร้อยยังรับมือกับน้ำจำนวนมหาศาลได้ เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามคลาสสิกมีคุณค่า ที่ทุกคนขับรถและเข้าถึงลงเดินบนสันเขื่อนได้เลย ทุกๆหน้าน้ำคนในพื้นที่ก็จะมาที่นี่เพื่อคอยดูว่าเขื่อนปล่อยน้ำมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าจุดนี้เป็นตัววัดน้ำท่วม ชี้ขาดไปได้ จนถึงคนกรุงเทพมหานคร
ในส่วนเขื่อนพระราม 6เนี่ยจะเป็นเขื่อนที่ทำหน้าที่ได้ทั้งแล้งและก็ทั้งช่วงอุทกภัยน้ำหลากคือเดิมเนี่ยเราขุดแต่คูคลองนะครับและยังไม่ได้น้ำต้นทุนนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงแล้งเราก็จะขาดแคลนน้ำพื้นที่เดิมของเขื่อนพระราม 6 ก่อสร้างเสร็จเมื่อ 2467 นะครับแต่ปัจจุบันนี้เขื่อนพระราม 6 ก็เลยทำหน้าที่มาแล้ว100 ปีในปีหน้านะครับวันที่ 1 ธันวาคม 2567 เนี่ยก็จะครบ 100 ปีในการทำหน้าที่ยังแข็งแรงครับแล้วก็ทำหน้าที่ไม่ได้หยุดนะครับเพราะฉะนั้นได้ช่วยยังประโยชน์ให้ประชาชนชาวไทยนะครับจากเขื่อนตัวนี้ทั้งเกษตรกรทั้งอุปโภคบริโภคทั้งช่วยผลักดันน้ำเค็มให้กรุงเทพอะไรต่างๆเนี่ย 3-4 ประการเนี่ยก็ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์มา 100 ปี
เขื่อนพระราม 6ที่สร้างสมัยรัชกาลที่ 6 ตัวเขื่อนพระราม 6เนี่ยครับสร้างด้วยหินก่อนะครับเขื่อนนี้เป็นเขื่อนที่แห่งแรกแล้วก็แห่งเดียวของประเทศนะครับเขื่อนดีนะครับหนึ่งต้องสร้างดีนะครับพอสร้างเสร็จปุ๊บก็ให้กรมชลประทานดูแลรักษานะครับอันนี้เรามีเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับแล้วก็การใช้งานก็ต้องเป็นไปตามหลักวิชาการนะครับไม่เก็บน้ำเกินไม่ปล่อยน้ำเกินในช่วงฤดูน้ำหลากนะครับถ้ามีน้ำมากปุ๊บเนี่ยตัวเขื่อนเนี่ยจะสามารถทดน้ำเพื่อผ่านน้ำไปทาง คลองระพีพัฒน์ ประโยชน์ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเกษตรกรรมเป็นหลักช่วงขาดน้ำคือช่วงฤดูแล้ง กับช่วงฝนทิ้งช่วงเนี่ยคนเป็นล้านนะครับที่ได้รับประโยชน์อันนี้เข้าไปนะครับ
สุดท้ายคือความใกล้ชิดกับประชาชนในการดำเนินชีวิต ในหน้าน้ำที่นี่จะเป็นแหล่งรวมปลาจำนวนมาก หลายคนจึงมุ่งหน้ามาที่นี่เพื่อมาดูความอุดมสมบูรณ์ และทุกๆเย็นของทุกวัน ริมเขื่อนก็ยังเป็นที่พักใจให้กับทุกคนได้ ปลายปีนี้เขื่อนพระราม 6 จะมีอายุ 99 ปี ตั้งแต่ทำงานมาในสมัยรัชกาลที่ 6 เขื่อนนี้ยังไม่เคยหยุดพัก คอยกั้นน้ำไม่ให้ท่วม คอยเก็บน้ำไม่ให้แล้ง อยู่เป็นเพื่อนคนไทยมาเสมอ ใครผ่านไปท่าเรืออยุธยาก็ไปให้กำลังใจกันได้ ที่เขื่อนพระราม 6 เขื่อนทดน้ำแห่งแรกของประเทศไทย ปีหน้าครบ 100 ปีของเขื่อนด้วยนะ รู้แล้วต้องมาให้ได้ อย่าพลาดทีเดียว